สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุคนจ๋า มื้อนี้นี่ละมุนกสิมา ไอ เอาเห็ดเข้าอบนะจ๊ะให้น้ำแข็งมันละลายจะเห็ดพริกซุปหรือเห็ดหนังไก่อันนี้เห็ดทัดคันตะเรน ที่นี่ละมุนบ่ได้เข้าฟรีเซอร์ไว้นะจ๊ะโอ้ยสามีกับไอเนาะ นี่ละมุนเสียเข้าตู้อบนี่ละมุนจะมาตำแจ่วพี่น้องจ๋าเอามาย่างในตู้อบเนาะ เดี๋ยวจะเอามาตำแจ่วตำป่นกินจ้ะพี่น้องจ๋า ตำใส่ปลาซาบะนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันเนาะว่ามันสิเป็นออกมาหน้าตาเป็นแบบใดมาลุ้นมาชมน้ำนี้ละมนมันสิเป็นตากินอยู่บ่หรือบ่เป็นตากินนะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า ตอนนี้เราก็คั่วพริกคั่วกระเทียมหัวหอมนะจ๊ะจะไว้ตำเครื่องมันจ้ะพี่น้องจ้า บ้านเราก็ย่างใส่ไฟ ถ่านเนาะเตาถ่านนะพี่น้อง ฟืนนะเนาะมันจะหอมแซ่บนะพี่น้อง นี่ละมน ข้าออกไปจุดเตาข้างนอกพี่น้องนี่ละมนก็เลยคั่วเอาจ้ะ เข้าตู้อบจ้าเพื่อนๆจ้าอบเอาใจ มันบ่มีอันแนวย่างเนาะก็ย่างจังซี่แหละจ้ะย่างใส่เตาซี่แหละจ้ะ นี่เพื่อนๆจ้านี่ละมนก็จะมาแกะเนื้อปลาซาบะย่างนี่ละมนย่างเอาไว้แล้วเข้าตู้เย็นไว้นะพี่น้อง นี่จะมาแกะเอาเนื้อมันแล้วก็มาตำใส่อันนี้เนาะมาตำใส่พริกใส่อะไรอย่างเงี้ยพี่น้องจ้า เป็นเนื้อปลาซาบะจ้ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยละมนมาตำใส่กันจ้ะ แล้วก็จังสิเอาเห็ดบัดเห็ดสุกก็จังเอาเห็ดมาตำใส่ ปลาซาบะที่เราย่างเอาไว้เนาะ มากินน้ำกันสุกูสุคนเด้อพี่น้องเด้อแบบมันแล้วแล้วค่ะ จ้าพี่น้องตอนนี้เห็ดเราก็สุกได้ที่แล้วเนาะนี่ละมุนก็จะมาตำใส่กันจ้ะเพื่อนๆจ้าตำใส่กับปลากับพริกกระเทียมพวกนั้นนะจ้ะที่นี่ละมุนเตรียมเครื่องไว้จ้ะ เครื่องปรุงก็ใส่ตามใจชอบเราเลยจ้ะเพื่อนๆ น้ำปรุงระน้ำปลาร้าพวก ผงชูรสผงชูรสจะใส่อะไรพี่น้องเลยใส่ไปเลย เห็นไหมจ๊ะ เอาเครื่องปรุงก็ตามใจชอบเลยนะพี่น้องเด้อเอาแบบเขาชอบเลยรสชาติแบบใจที่เขาหมักกันนะจ๊ะ ตำพอได้ที่นะคะก็พอจ้ะพี่น้องจ๋าเอาแบบที่เราชอบนะคะจ้ะจ้ะ ใส่กับปลาซาบะพี่น้องเอ้ย ตกมาแล้วเราก็ต้องทำกินเนาะ ตอนนี้ป่นเห็ดเราก็เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้านี่ละมุนไม่ได้กินให้ดูเด้อ นี่ละมุนจะไปรับสามีจ้ะเพื่อนๆจ้าป่นเห็ดเราก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วอันนี้นี่ละมุนจะเก็บไว้กิน วันไหนเลิกงานมาใส่กล่องไว้จ้ะเพื่อนๆจ้า ใส่กล่องเอาไว้เอาไว้เก็บกินวันไหนเลิกงานมาไม่มีอะไรกินแล้วก็หยิบอันนี้ออกมากินเลยเนาะเพื่อนเนาะ มาจ้ามากินน้ำกันทุกคนทุกคนได้จ้าเพื่อนๆจ้า เสร็จแล้วตำป่นเห็ดเรา ป่นเห็ดหนังไก่เห็ด มันปู ทัดคันทะเรน มาจ้ะโอเคจ้ะนี้ละมนก็จะขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้กันเด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณค่ะที่เข้ามารับชม บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า